ครับทุกคนวันนี้พามาตกปลาหมอครับผมกลางทุ่งนาอีกเช่นเคยครับผมหมายก็เป็นหมายเดิมนะครับได้เยอะได้น้อยกว่ารอบก่อนนั้นหรือเปล่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคครับทุกคนก็มาเริ่มตกปลากันเลยนะผมหมายที่ผมมาตกวันนี้ก็เป็นหมายเดิมนะครับทุกคนนี้จุดเดิมนะครับผมสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมนะครับผมนั่นก็คือเหยื่อครับเหยื่อนี้ผมใช้เป็นเหยื่อด้วงคูณนะครับผมที่คลิปก่อนนั้นผมได้ไปทุบหาเอานะครับทุกคนนะและดูไม้นี้ครับทุกคนไม้แรกครับผมก็วัด
จะ จุด แต่
เรียบร้อย
ขึ้นมาเรียบร้อยครับทุกคนได้มาแล้วครับผมแต้มแร้กนะฮะทุกคนเอาเหยื่อลงประมาณสิบกว่าวินะผมก็มีอาการแล้วก็วัดเลยนะฮะทุกคนนะก็อย่างที่ผมบอกนี่แหละครับทุกคนเหยื่อด้วงคูณนี้เอามาตกปลาหมอนี่จะดีกว่าเหยื่อไส้เดือนนะฮะทุกคนนะคือเอาลงปุ๊บมันก็มีอาการแล้วก็วัดเลยนะฮะทุกคนนะก็อย่างเช่นไม้นี้นะครับทุกคนคือมันมีอาการแต่ว่าผมวัดไม่ติดนะครับทุกคนนะหลังจากวัดไม่ติดก็เอาลงไม้ครับทุกคนก็พึ่งเอาลงครับทุกคนนะทุกคนดูโปรให้ดีๆครับผมมีการเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนขยับแล้วก็วัดเรียบร้อยนะฮะผมได้มาแล้วครับผมอีกตัวนะฮะทุกคนก็บอกแล้วนะครับผมเหยื่อนี้เป็นเหยื่อดีนะครับทุกคนลงไม่กี่วิก็โดนนะครับทุกคนนะและปลาหมอนี่ก็เป็นไซส์พอดีกับปากเบ็ดเลยนะครับผมวันนี้ผมก็กะมาหาตกปลาหมอไปปักเบ็ดนี่แหละครับทุกคนแล้วนี่ครับทุกคนเหยื่อมันเหลือผมก็เอามาตกต่อได้นะครับทุกคนนะผมบอกเลยนะครับทุกคนนะเหยื่อตัวหนึ่งนี่สามารถใช้ตกได้สามถึงสี่ตัวเลยแหละครับทุกคนถ้าเหยื่อมันไม่ขาดก่อนนะทุกคนหรือไม่หลุดก่อนนะฮะและดูไม้ดีๆครับทุกคนเพิ่งลงเมื่อกี้ไม่ถึงสิบวินะทุกคนมีอาการแล้วก็วัดเรียบร้อยได้มาอีกแล้วครับผมก็ขนาดไซส์ตัวนึงก็เท่าๆกันเลยนะฮะทุกคนนะนี่ครับผมพอดีปักเบ็ดเลยนะครับผมตัวนี้ก็เก็บนะครับพอเก็บปลาเสร็จก็มาตกปลาต่อครับทุกคนดูมานี่ครับว่าจะโดนกี่วินะครับทุกคนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดวิครับผมก็มีอาการแล้วก็วัดเรียบร้อยได้มาอีกตัวแล้วครับทุกคนถ้าใครนะครับผมที่อยากจะไปตกปลาหมอและอยากให้ปลาหมอกินดีครับผมต้องลองเหยื่อด้วงคูณนะครับทุกคน
มาแล้วครับมาแล ว นิ่ง เอาเลยพี่มาแล้วมาแล้ว ลงหน่อย ลงไปลงไป เรียบร้อย ลงเป็นเฟืองบางอย่างนี่ เม็ดใหญ่โพดผมว่าเขาเม็ดใหญ่โพด จะไปซื้อเหยื่อเบิดแน่นอนนะครับผม บ่เหลือนะครับเบิดก่อนแน่นอนที่ได้ปลาใหม่ เพราะว่าตัวนี้ผมเอาปลานี่ ผมเอาเหยื่อมาสามสี่ตัว ได้ไปสิบไปเศร้านะครับ นี่ครับ เรียบร้อยได้แล้ว อ้าว ได้ตัวนี้พอแล้ว เออคลิปหน้าครับผมทีนี้ก็ใส่เบ็ดให้เบิ่งครับผม มีตัวเป็นโดนครับ ไหนมันมีอาการ อะไรยึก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  เรียบร้อย โอ้วัดแห้งครับผมวัดแห้งวันนี้ มันค่อยๆไป ตัวนี้ครับนี่นะครับนี่นี่
คือ
นะเหยื่อด้วงคูณนี่หาไม่ยากครับทุกคนหาง่ายๆครับทุกคนแค่เดินไปต้นคูณแล้วก็หาหมากคูณมาทุบนะครับทุกคนหมากคูณที่จะเอามาทุบนะครับทุกคนต้องเป็นหมากดำๆนะครับทุกคนที่มันหล่นเองนะครับผมและก่อนที่จะเอามาทุบนะทุกคนเราต้องดูก่อนว่าหมากไหนมันมีรอยเจาะรอยแมลงเจาะไหมครับทุกคนถ้ามีรอยเจาะรอยแมลงเจาะนี่คือเอามาทุบนี่มีตัวแน่นอนนะครับผม
ยึกวะ ยึกวะ นี่เดียวหายนะครับผม เรียบร้อย จะไปกิน
ไม่
ต้องเก็บหมากอื่นมาทุบให้มันเหนื่อยเฉยๆนะครับทุกคนแค่ดูว่าหมากไหนมีรอยแมงเจาะแล้วเอามามีตัวแน่นอนครับผม
ตัวแล้ว ให้มันลงนะครับ
ก็
วันนี้นะผมผมจะตกจนกว่าเหยื่อของผมนั้นจะหมดครับผมคือผมก็ทุบมาได้อยู่ประมาณยี่สิบห้าตัวนะครับทุกคนนะ
ยี่
เรียบร้อย
ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าเหยื่อยี่สิบห้าตัวนี้จะได้ปลากี่ตัวนะผมแต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้มาเยอะพอสมควรแล้วนะครับทุกคนนะก็อย่างตัวนี้นี่นะครับทุกคนทุกคนเห็นไหมครับไม้เมื่อกี้ผมลงไม่กี่วิเองนะผมไม่ถึงห้าวิด้วยซ้ำมันทุกคนลงไปก็มีอาการขยับแล้วก็วัดเลยนะครับทุกคนนะก็ได้ตัวมานะผมแล้วนี่ครับผมอันนี้ผมก็คือการที่ผมซ่อมเหยื่อนะทุกคนแล้วผมจะเอามาตกต่อนะทุกคนนะ
คัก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  คักอยู่ ที่ได้นะผมเหยื่อมันค่อนข้างที่จะ มันมันอ่อนนะครับผม ก็คือเหยื่อเดือนนะครับแต่ว่าปลากินดีกว่านะครับผม กินดีกว่ากินปลา
ก็
ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับทุกคนเหยื่อหนึ่งตัวสามารถตกปลาหมอได้สามถึงสี่ถึงห้าตัวเลยนะครับทุกคนนะถ้าหากมันไม่ขาดไม่หลุดก่อนนะครับผมก่อนนี่ครับทุกคนลงแป๊บเดียวครับผมเมื่อกี้ก็ได้มาอีกตัวแล้วครับผมเป็นขนาดไซส์ก็เท่าๆกันนะผมใกล้เคียงกันนะครับทุกคน
โอ้ติด
ก็
นะนี่ครับทุกคนผลงานวันนี้ก็ได้มาสามสิบเกือบสี่สิบตัวเลยนะครับทุกคนก็มาตกประมาณยี่สิบกว่านาทีเองนะครับทุกคนนะตกแป๊บเดียวและจุดเดียวนะครับทุกคนนะ
ข้าวเดียวนะครับ นะครับมันข้าวเดียวนะครับ